สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เคิร์มพาครอบครัวมาเที่ยวนี่ครับอลงกรณ์ฟาร์มครับก็อยู่ในอำเภอ
แก่งกระจาน
จังหวัด
เพชรบุรี
นี่ครับไปดูกันครับว่าที่พักข้างในจะเป็นแบบไหนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้เราได้ทำบ้างครับไปครับ
ตื่นเต้น ค่ะ
ออกลุยไปพร้อมกันครับ
ไปกันค่ะ
ไปครับออกลุยกันเข้าไปที่ข้างในรีสอร์ทครับ
ข้างในรีสอร์ทกันเลยค่ะทุกคน
ไปลุยครับ
ค่ะ ถือดิ
ไปครับเรามาเช็คอินที่พักกันก่อนครับ ครับเรียบร้อยครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับนี่ครับเช็คอินเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ
เป็นน้ำ มะพร้าว
นี่ครับมี
ที่ คั้นสดจากทางรีสอร์ทเลยเป็นมะพร้าวน้ำหอม
ขันสด
100% ไม่มีผสม
นี่ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าอะไรนะ Welcome drink
น้ำมะพร้าวใช่
<laughs> นี่ครับโอ้โห
Welcome drink ค่ะ เป็นน้ำมะพร้าวหอมสดแท้100% ที่อลงกรณ์ฟาร์ม
ไปครับ นี่ครับบริการรถกอล์ฟเลยครับไปครับ นี่ครับแม่กับลูกไปแล้วครับเริ่มไปแล้วครับไป ที่พักที่นี่มีทั้งหมดกี่โซน
3 โซนค่ะ เป็นบ้านต้นไม้ บ้าน loft แล้วก็บ้านฮอบบิทค่ะลูกค่ะ
โอ้ ส่งเรียบร้อยครับโอ้พนักงานบริการน่ารักมากๆครับไปครับไปดูห้องพักกันครับนี่ถึงห้องพักแล้วครับก็ นั่งรถกอล์ฟมา2เที่ยวนะ นี่ครับที่พัก นี่ครับโอ้โหห้องกว้างมากเลยนะ
ใช่
ก็ราคา 1,200 โซฟาอยู่ครับแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นตู้เย็นครับแล้วก็
ใช่
ตู้เสื้อผ้าครับ นี่ครับโอ้ห้องน้ำสวยมากครับ นี่ครับห้องน้ำสวยมากครับ นี่ครับ มานั่งชิวๆหน้าห้องพักครับแล้วก็เติมพลังงานด้วยน้ำมะพร้าว Welcome Drink นี่ครับเคิร์มก็จะพาไปนั่งรถไฟครับมาแล้วอลงกรณ์ฟาร์มแล้วเราต้องมานั่งรถไฟครับไปครับนี่ครับที่นี่มีสะพานแขวนด้วย
ใช่
โอ้สวยมากเลยอะ
สวยจริงๆเลยอะ
นี่ครับโอ้โหมาเดินสะพานแขวนครับจ้องยองยองนี่ครับโอ้โหวิวบนสะพานแขวนสวยงามครับ โอ้แต่วิวสะพานแขวนสวยมากๆครับเมื่อกี้ครับโต๊ะสนุกคอยให้บริการครับแล้วก็ หยอดเหรียญนะครับ10 บาท10 บาทเล่นได้กี่นาทีพี่
15 นาที
อ๋อ10ที่อลงกรณ์ฟาร์มก็ยังมีรถไฟนะครับนี่ครับเปิดหัวรับชมนะครับมีทั้งหมดกี่รอบครับพี่
ทั้งหมด3รอบครับ
3 รอบ3 โมงเช้า5 โมงเช้า5 โมงเย็นใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
นี่ครับ นี่ครับโอ้แต่วันนี้ที่เคิร์มมาวิ่งไม่ได้ครับว่า ฝนตกทั้งวันเลย <laughs> ขับโกคาร์ทนะครับ ขนาดเบรกนี่ อันนี้เบรกอันนี้คันเร่งถอยหลัง อ๋อถอยหลังตรงนี้ ไปครับ นี่ครับขับเพลินเลยครับ โอ้ <laughs> นี่ครับโอ้โหชิลมากครับ ชอบใจชอบใจ นี่ เป็นไง ขับสนุกป่ะ
สนุกมาก
ขับโกคาร์ทกันมันเลยครับเป็นไง
ใช่ ฉันขับมือเดียวด้วยไม่ปล่อยมือแม่งเลยไม่อยากคุย
นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอีกรอบไป
คุยเลยล่ะ
แข่งกันเลยแหละไปงั้นนะ
ปล่อยมือขับเลย
นี่ขิงจัดโอ้กระเป๋านี่มีแต่ขิงไปเนี่ย
จบ
ไปครับไป ขี่เรือเป็ดกันดีกว่าครับ
ไป
นี่ครับใส่เสื้อชูชีพไปแล้วครับ
ใช่
เตรียมออกปั่นเรือเป็ดครับ
ไปเลย
ลูกสาวบอกว่าขอนั่งชมดูครับ
ลงมาค่ะคุณพ่อ ทำไม่รู้เลยต้องสามัคคีกันนะเว้ย ไป <laughs> ไป
นี่คือการล่องเรือเป็ดครั้งที่108,900ของเราครับ
แสดงว่าโอ้
นี่ครับสะพานแขวนครับ
เราไปไหนกันดีวะ
โอ้สวยงามมากครับแล้วดูวิว
ไปดูน้ำพุปะ
ตามนิดหน่อยนะ
เออ
สนุกเลยครับ
นะสนุกมาก
นี่ครับปั่นเรือเป็ดเสร็จแล้วก็ฝนก็ตกครับโอ้โหบรรยากาศดีเลยอะ
โอ้โห
ดูดิ สดชื่นอะ
ฝนตกหนักมาก
โอ้ระหว่างฝนตกก็มีนกยุงมาให้เชยชมครับ โอ้โหน่ารักเลยครับนี่ครับ ปั่นเรือเป็ดแล้วก็ฝนตกแล้วก็มานั่งทานข้าวเย็นบนล็อบบี้ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหฝนตกชุ่มชื่นเลยครับแล้วดูครับวิว ผัดชาปลาคังนี่ครับ
อาจจะเปียกหน่อยนะคะโดนฝน
ครับผม นะครับกินข้าวครับโอ้โหแล้วดูชุดหมูกระทะครับ นี่ครับของโปรดลูกสาวก็ต้องวางกระทะเองครับนี่ ใส่เห็ดก่อนครับ แล้วดูหมูครับ โอ้โหเน้นๆเลยครับ
ไก่
นี่ครับนั่งทานข้าวไปแล้วก็ชมวิวไปครับ โอ้โหสวยงามมากๆครับวิว อ๋อนี่ครับโอ้โหไม่มีเหลือครับอร่อยเด็ดดวงครับ อร่อยไหมอร่อย
อร่อยมาก อร่อยแบบ
สับ
สับสับ
โหยำเลย
กับอันนั้น
เด็ดเด็ดเลยนะ นี่ครับกินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆที่พักกันนะ
ใช่
ยามค่ำคืนนะป้า นี่นะครับโอ้โหสระว่ายน้ำยามค่ำคืนครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากๆครับโอ้โหสระว่ายน้ำยามค่ำคืนโอ้โหดูครับ เพื่ออะไรเนี่ยนี่ครับเขิมโดนแกล้งเสร็จแล้วก็ เดินกลับห้องบรรยากาศดีจริงๆครับ
อันนี้คือบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ
นี่ครับ อาบน้ำเรียบร้อยหลังจาก
หลังจากโดนถีบตกน้ำ
โหผลักคอแม่แม่เขาก็ไม่ได้ถีบหรอกแค่ใช้ฝ่าตีนยัน
โอเค
<laughs> โอเคครับคืนนี้ก็หลับฝันดีพรุ่งนี้เช้าค่อยไปตื่นไปกินข้าวบุฟเฟ่ต์กัน
อาหารเช้า
อาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะพวกเนี้ย
ใช่
นะครับวันนี้หลับฝันดีครับสวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้เคิร์มก็มาอยู่ที่สระว่ายน้ำครับดูครับ โอ้วิวสระว่ายน้ำตอนเช้านี่สวยนะ
ใช่
อากาศดีมากแล้วเมื่อคืนก็หลับสบาย
เมื่อคืนฝนตก
ฝนตก
แ
ทั้งคืนเลยอ่ะ
ทั้งคืน
อร์เย็นสบายเลย
แอร์เย็น
นี่ครับสระว่ายน้ำก็มีสไลเดอร์ทั้งสองฝั่งนะ โอ้ ดูครับบรรยากาศยามเช้าก็เป็นบริเวณรางรถไฟนะ
ใช่เดี๋ยวเรามารอขี่กันนะไอ้นั่ง
แต่ว่า จะได้นั่งหรือเปล่าเพราะว่าฝนมันตก <laughs> ไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าครับ
ไปค่ะ
ไป นี่ครับอาหารเช้าครับ โอ้ ก็มีสลัดผักครับ นี่แหละกินเปิดนะ นี่ครับข้าวต้ม แล้วก็
โอ้ผัด
โอ้ผัดหมี่ครับนี่ครับแฮมกับไส้กรอกครับ เนี่ย
โอ้
โอ
ไข่ดาว
้ ไข่ดาวเหมาะเลยครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นน้ำส้มครับแล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็มีขนมปังแยม
ขนมปัง
แล้วก็
แต่
กาแฟครับ
ไม่กินอ่ะ
ไปลุยกัน นี่ได้มาแล้วอาหารเช้าของเรามีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห
วันนี้นะมีทั้ง American breakfast ข้าวต้มแล้วก็สลัดแล้วก็ผลไม้ขนมปัง
ข้าวต้ม สลัดผัก ไปลุยสิครับมาครับกินข้าวเช้าด้วยกันครับ นี่ครับมื้อเช้าไม่มีเหลือนะครับ อร่อยไหม
อร่อยมาก
เด็ดดวงเลยครับโอ้โหมื้อเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานเล่นรอบรีสอร์ทกันนะครับ
ใช่
ป้าเฮ้ย มีสนามไดกอล์ฟด้วยไปที่สนามไดกอล์ฟกันเลยปะ
ใช่จ้า
ไปครับนี่ครับแก๊งแฟนฉัน <laughs> นี่ครับทางไปสนามไดกอล์ฟนะครับดูครับ โอ้โหวิวภูเขาเลยครับสวยงามครับนี่ครับโอ้โห วิว บนสนามไดกอล์ฟโอ้โหสวยงามมากๆครับดูครับ นี่ครับ สนามไดกอล์ฟก็มีโต๊ะสนุก ไว้ให้เล่นด้วยครับ นี่ครับที่ไดกอล์ฟนะครับนี่ครับ ดูวิวครับ โอ้วิวสวยมากมาก็ต้องเล่นกอล์ฟกันก่อนครับ
มา เอา
มันลง
<laughs> เอา200อ่ะ เอาให้โดนลูกกอล์ฟนะ ไป เออ200อยู่ด้านนู้น 100%
อ่ะ
ก็ยังโอเคนะ
โอเคโอเคนี่ครับก่อนกลับบ้านลูกสาวก็ชอบมากครับมาเล่นอีกรอบครับขับรถโกคาร์ทครับโหสนุกจริงๆครับ
ไปแล้วนะ
และนี่แหละครับ เคิร์มก็พามาที่อลงกรณ์ฟาร์ม
ใช
ที่นี่ห้องพักของเราก็
่
1,200
ใช่
นี่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้ามาเที่ยวก็
600รวมกิจกรรมทุกอย่าง
นี่ครับ โอเคครับ บรรยากาศดีๆครับ
ใช่
ก็มีกิจกรรมเยอะ ไดกอล์ฟแทงสนุกสระว่ายน้ำขับรถโกคาร์ท
ใช่ ว่ายน้ำ โกคาร์ทแล้วก็ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
พายเรือด้วย
พายเรือพายักโอ้เยอะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ